รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย AIA วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน ฮอตต้า ฮอตต้าสิ โล่ง Isuzu D-Max Super Common Rail รุ่นใหม่ของโลก
สวัสดีครับชีพจรโลกวันนี้เป็นการสัมภาษณ์พิเศษครับและสัมภาษณ์พิเศษจริงๆเพราะว่าจะเป็นคนที่กำลังจะไปเป็นตัวแทนประเทศไทยใน องค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญอย่างยิ่งครับ คุณสุรินทร์ พิศสุวรรณจะไปเป็นเลขาธิการอาเซียน ถือว่าเป็นคนไทยคนที่สองครับที่รับตำแหน่งนี้ คนแรกนั้นคือคุณแผนวรรณเมธี เมื่อประมาณ 20 ปีเห็นจะได้หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยอาเซียนก็จะไม่มีตัวแทนคนไทยที่ไปอยู่ตรงกลางที่เป็นศูนย์กลางของการบริหาร ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คนไทยจะไปอยู่ในตำแหน่งนั้นในจังหวะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเมืองระหว่างประเทศแต่คราวนี้จะไปอาเซียนในขณะที่มีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับอาเซียนมากมายตั้งแต่บทบาทของไทยในอาเซียนตั้งแต่อาเซียนเองจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรและคุณสุรินทร์ในฐานะเป็นคนไทยจะไปทำอะไรให้กับอาเซียนมีความคึกคักอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะมาซักถามคุณสุรินทร์ครับและแน่นอนคุณสุรินทร์นั้นมีบทบาททางด้านการเมืองในประเทศด้วยตำแหน่งนี้5 ปีคุณสุรินทร์
5 ปีครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2551 เป็นต้นไป
ก็จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งทั่วไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เองตอนนั้นคุณสุรินทร์ก็จะต้องนั่งอยู่ขอบสนามการเมืองไทยทำใจได้หรือครับ
ตัดสินใจแล้วครับว่ามันมีโอกาสที่จะไปช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือภูมิภาค
อืม
ช่วยเหลือ คนจำนวน 535 ล้านคน
อืม
10 ประเทศ
ครับ
ซึ่งถึงที่สุดแล้วถ้าหากว่าในองค์กรนี้ ประชากรเหล่านี้มี ความเป็นเอกภาพอยู่ดีกินดีมากขึ้นประเทศไทยก็ได้ประโยชน์จริงๆแล้วอาเซียนเกิดที่ประเทศไทยนะ
อืม ใช่ครับ
อาเซียนมีการลงนามในคำประกาศเพื่อที่จะจัดตั้งที่กรุงเทพมหานคร
ใช่
สมัยท่านถนัดคอมัน
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยมีความขัดแย้งมีความวุ่นวายมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในภูมิภาคมากพอสมควรซีโต้เพิ่งล้มไป
อืม ใช่
อาสาก็ทุลักทุเล
ครับ
มี confrontation ระหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซีย มาเลเซียกับฟิลิปปินส์ทะเลาะกันเรื่องซาบาคงจำได้
ใช่
อาเซียนเกิดขึ้นมาเนี่ยท่ามกลางความขัดแย้งต่างๆเหล่านั้น ขึ้นมาแล้วเนี่ยคลอดออกมาแล้วเนี่ยเราก็ช่วยประคับประคองมาตลอดประเทศไทยเนี่ย
และไทยเราก็เป็นคนกลางพอสมควรตอนที่เขาทะเลาะกันระหว่างอินโดกับมาเลเนี่ย
คนกลางพอสมควร ถูกต้องที่สำคัญที่สุดคือเราเป็น พี่เขาได้โดยฐานะที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร
อืมอืม
และประเทศเหล่านั้นก็มาเรียนรู้จากประเทศไทยว่า
ครับ
ทำอย่างไรอยู่อย่างไรเจรจากันอย่างไรรักษาอิสรภาพอย่างไรต่อรองกับประเทศอื่นๆเขาอย่างไรตอนนั้นเนี่ย
อืม
และตลอดมา 40 ปีเนี่ย ความคิดความอ่านใหม่ๆริเริ่มเพื่อที่จะให้อาเซียนมีบทบาทนั้นไปจากประเทศไทยเยอะนะ
ใช่ครับ
อาฟตานี่คุณอนันต์ปัญญาชุนพาไป
อืม
เอเซมนี่คุณชวนมีส่วนในการที่จะไปผลักดันร่วมกับโกจกตง
ครับ
แล้วก็อยู่ไม่ทันที่จะเป็นเจ้าภาพคุณบรรหารไปเป็นเจ้าภาพแทน
อืม ครับ
เรื่องของเชียงใหม่ Initiative เพราะสมัยคุณชวนคุณธารินเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาวิกฤต
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องหาความร่วมมือกับเพื่อนมิตรประเทศในภูมิภาคมีการประชุมกันหลายเรื่อง
ครับ
รวมทั้งเรื่องการตกลงกันว่า currency ของใครเงินตราของใครถูกโจมตีหรือถูกกดดันแต่ละประเทศจะเข้าไปช่วยจะเข้าไปพยุงเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ย
อืม ครับ อืม
นอกจากเป็นผู้ซึ่งให้กำเนิดอาเซียนที่นี่แล้วเนี่ยยังมีส่วนทำให้อาเซียนมีบทบาทเพิ่มขึ้นในหลายๆระยะเวลาและหลายๆขั้นตอนใน 40 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับแต่ว่า
ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไป
ใช่
การสิ่งท้าทายมันมีมากมาย
อืม
ก็รัฐบาลก็เห็นว่าเราต้องเอาจริงเอาจัง
อืม
แล้วก็ คล้ายๆกับ ขอร้องแล้วก็ขอให้ไปรับตำแหน่งนี้ซึ่งผมก็ยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกขอบคุณที่รัฐบาลให้
นี่เสนอตัวหรือว่าเขาขอให้ไป
เขามีคณะกรรมการสรรหา
ของรัฐบาลหรือของกระทรวงต่างประเทศ
กระทรวงต่างประเทศรับ ภาระมาจากรัฐบาลเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องสรรหาตัวบุคคล
ครับ อืมอืม
กรรมการสรรหาเขาก็สรรหา แล้วก็เสนอไปที่รัฐบาล
นี่คุณสุรินทร์ไป
รัฐบาลก็ รับทันที
ขอ อยากเป็นหรือว่าเขาติดต่อมาว่า คุณสุรินทร์ไปทำงานตรงนี้เถอะ
เขาติดต่อมาครับ
<laughs> เพราะว่า
เขาขอร้อง
ผมก็จะถามว่า5ปีเนี่ยนะปีนี้อายุ 58เนี่ย5ปีเนี่ยหมดเทอมเลขาอาเซียนเนี่ย63เนี่ยกลับมาเล่นการเมืองไทยอีกทีตอนนั้นก็อายุก็ไม่น้อยแล้วนะตอนนี้แสดงว่าต้องตัดใจละว่าการเมืองไทยเนี่ย
8ครับ
สงสัยจะหมดละ
ชีวิตคนมันต้องมีจุดเปลี่ยนบ้างนะฮะถ้าเราอยู่ในที่เดียว เราเคยแก้ปัญหามาแล้วเราเคยทำงานช่วยเหลือประเทศชาติมาแล้วยังมีคนอื่นที่เขาพร้อมที่จะทำงานต่อ
หมายถึงการเมือง
ผมคิดว่าหลักการเมืองภายในเนี่ยผมคิดว่าหลักประชาธิปไตยหลักหนึ่งก็คือ อย่าอยู่เกิน welcome อันที่หนึ่งอันที่สองอย่าคิดว่าตัวเองนั้น indispensable อย่าคิดว่าตัวเองนั้น
ไม่มีใครแทนเราได้
ไม่มีใครแทนได้มันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยมัน จะหามาตรการวิธีการอื่นๆที่จะอยู่ให้ได้
ใช่
วิธีก็คือไปซื้อ วิธีก็คือเรื่องของความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ไปหาโอกาสไป หาเศษหาเลยเพื่อที่จะต้องมาซื้อตำแหน่งซื้อที่นั่งซึ่งเป็นเรื่องที่เรา
ใช่
ไม่ส่งเสริมเราต่อต้านอยู่แล้ว
แต่ต้องมีคนวิเคราะห์นะว่าเนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่พรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะมีโอกาสมากกว่าคราวที่ผ่านๆมาพอสมควรฉะนั้น ความจริงเนี่ยถ้าคุณสุรินทร์อยู่ไม่ได้ไปอาเซียนเนี่ยอาจจะมีบทบาททางการเมืองในประเทศที่คึกคักกว่านี้ก็ได้ ฉะนั้นตอนที่ตัดสินใจจะรับตำแหน่งนี้เห็นการเมืองกำลังมาที่ทางนี้หรือว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนไปอาเซียนดีกว่า
ไม่ครับเห็นค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นโอกาส ของฝ่ายที่ต้องการที่จะสร้างประชาธิปไตย ผมจะไม่พูดว่าเป็นโอกาสของประชาธิปัตย์
ครับ
แต่เป็นโอกาสของฝ่ายที่มีอุดมการณ์มั่นคง
อืม
เพราะการที่เข้ามาอาศัยกระบวนการทางการเมืองหาประโยชน์นั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิถีของประชาธิปัตย์
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นโอกาสของฝ่ายที่ต้องการรวมตัวเพื่อแก้ไขปัญหาบนอุดมการณ์บนหนทางประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชน
อืม
ก็ต้องพิจารณาฝ่ายเนี้ยมันแน่นอนฮะคงจะไม่เป็นพรรคการเมืองที่
อืม อืม
จะตั้งรัฐบาลได้เพียงพรรคเดียว
อืม
มันคงจะเป็นรัฐบาลร่วมแต่ว่าโอกาสมีค่อนข้างมาก
อืม ต้องออกจากประชาธิปัตย์ไหม
ไม่จำเป็นจะต้องออก
ไม่จำเป็นไม่มีกติกาว่าต้องไม่มาเกี่ยวข้องกับการเมืองในประเทศต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีใครเขียนไว้ตรงไหน
อืม
เพียงแต่ว่าความเหมาะสมอยู่ตรงไหน
ใช่
การไปลงเลือกตั้งเนี่ยคงทำไม่ได้เพราะไม่มีเวลาและไม่แฟร์สำหรับพี่น้องประชาชน
ใช่
รับตำแหน่งทำไม่ได้เพราะมีตำแหน่งอยู่แล้วแต่การที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำสร้างเครือข่ายโยงใยที่มีอยู่
อืม อืม ครับ
เพื่อที่จะให้การทำงานด้านการต่างประเทศ ของรัฐบาลใหม่
ครับ
ของ ถ้าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ก็ของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ราบรื่นยิ่งขึ้น
อืม
อันนี้ทำได้ไม่มีปัญหา
อืม เลขาธิการอาเซียนคนก่อนๆเนี่ย
ครับ
บทบาทจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่คือจะไม่มีภาพโดดเด่นเท่าไหร่
ครับ
คุณสุรินทร์ไปนี่จะมีความตั้งใจว่าเป็นข่าวมากกว่าเลขาธิการอาเซียนคนก่อนๆไหม เป็นแม่บ้านมากกว่าใช่ไหมโดยหน้าที่
สิ่งซึ่ง เขาใช้คำว่า เลขาธิการขององค์กรในลักษณะนี้ทั่วโลกมันมี22แห่ง
เหรอ
22 องค์กรในลักษณะนี้และตำแหน่งเลขาธิการรวมทั้งเลขาธิการ UN ด้วยนะมี
คล้ายกันนี่แหละ
22 อาหรับลีกบ้าง พวกทางอเมริกาใต้บ้างแอฟริกันยูเนียนบ้างมีอยู่22ตำแหน่ง
อืม
ทุกครั้งที่จะเข้าไปเนี่ย
อืม
ตั้งคำถามก็คือ you want to be a secretary
อืม
or you want to be a general
<laughs>
อยากจะ เป็น
Secretary General ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ secretary general
ฉะนั้นถ้าเรียกว่าเป็น Secretary เป็นเลขาหรือเป็น General หรือเป็นว่านายพลที่จะ
ถูกต้องชี้นำตัดสินใจ
คึกคัก ชี้
ถือธงเดินหน้า
และสุรินทร์ พิศสุวรรณจะเป็นเลขาธิการแบบ Secretary หรือเป็นแบบ General
คงจะกลางๆ เพราะเรียนรู้มาพอสมควรว่ามันไม่ง่ายนัก
อืม
เพราะว่าความเหลื่อมล้ำความแตกต่าง แล้วก็ โครงสร้างทิศทางค่านิยมต่างๆใน10ประเทศนี่มันหลากหลายมาก
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นต้องระวัง
อืมแล้วกำหนดว่าให้ตัวเองเล่นบทอะไร
ตัวเชื่อม
อืม
ระหว่าง 10 ประเทศนี้ให้แข็งขันยิ่งขึ้น
อืมฮึ
สำหรับผมอาเซียนมันไม่ใช่แค่ 10สำหรับผมอาเซียนคือ Dialogue Partners ด้วย
รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจะเป็นรัสเซียจีน
รวม EU
EU อืม
รัสเซียจีน ญี่ปุ่น
อืมฮึ
ออสเตรเลีย แคนาดาประเทศที่เป็นมหาอำนาจทั้งหมด
อืมฮึ อืมฮึ
5 ประเทศที่เป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงอยู่ในกระบวนการอาเซียน
อืมฮึ
ทำอย่างไรให้มิตรประเทศเหล่านี้
อืมฮึ
มีบทบาทเพิ่มขึ้น
อืมฮึ
สนใจเรามากขึ้น สนับสนุนเรามากขึ้น ร่วมกับเรามากขึ้น อาเซียนมีจุดเด่นตรงที่ว่า เป็นกลุ่มประเทศที่เรียกว่าประเทศเล็ก ๆ และประเทศขนาดกลาง
ใช่ครับ
นะฮะสิงคโปร์เนี่ยถือว่าเล็ก
อืมอืมฮึ
อินโดนีเซียถือว่าขนาดใหญ่
อย่ายักษ์อืม
แต่ว่าก็ไม่ใหญ่นัก
อืม
ประเทศไทยก็กลางๆไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยกับใคร
อืมฮึ อืมฮึ
แต่ว่าเปิดรับทุกฝ่าย